ไปพี่น้องนี่เสียงพาพี่น้องไป หว่านแห หว่านกุ้งเอาเนื้อไปน้ำนี่เนื้ออยู่ในถังนี่พี่น้อง เนื้อสูตร ใส่อันนั้นกุ้งเฮาละไปไปกันเลยครับ ไปกับอีแดงเนี่ยมือนี่ <laughs> ไปพี่น้อง อ้อยมุงนี่แหละ แถบเก่าเขานี่ละ อ้อยมุงแรกเลยเขา ไปเลยครับ ไปอ้อยกันเลยครับ ตัวนี้เอาไว้ดีก่อน เอาไปแต่อันนี่เลยพี่น้อง นี่ นี่ไงเสียงเยื่อเสียงก็มัดมาอย่างที่ละนี่ พี่น้องเห็นบ่ นี่ มัดใส่ ห่อผ้าด่างเขียว เอาเนาะเอาสิละกับต้นเหลา นี่เลยพี่น้อง เดี๋ยวเราฟังนี่เลย ไปพี่น้องง่ายมอง ย้ายที่ไปเรื่อยๆ ไปพุ่นเฮามาเลย มาทางนี้มาทางนี้ มาทางนี้พี่น้องเอ๋ย ไปเลยครับไปเลยครับ นี่เอานี่พี่น้อง เอานี่อีกหลังนึง ไปวางนี่แหละเฮาอีกหลังนึง <laughs> ไปวางนี่แหละอีกหลังนึงไปเลยครับไปกันเลย คุณพี่น้อง พูน พี่น้อง นี่เสียงสิพาพี่น้องไปพูนไปไปใต้ใต้พวกละอีกตัวหนึ่ง ไปไปกันเลยครับ นี่เสียงยางรอแต่ฟังน้ำพี่น้อง ลมสีแห้งเด้อพี่น้องเอ้ยเสียงลมอาจจะดังเนี่ย ลมแห้งขนาด อยู่รอแต่ฟังนี่นะ เดี๋ยวนี่เสียง สิหมัก ไว้ ประมาณแถวๆนี้แหละพี่น้อง ขั้นที่ลงไปอีกอะ คือที่ไก่พด นี่เสียงเอาไว้แถวๆนี้แหละอีกหลังหนึ่ง อีกมองหนึ่งพี่น้อง ตรงนี้อีกหนึ่งอันนะครับ โอ้ เดี๋ยวพี่น้องนี่เสียง ตั้งขากล้องก่อน พื้นที่มัน <laughs> บ่เสมอกัน โอ้ โอ้ไกลกันแล้วพี่น้องเอาแถวนี้ละ คนพี่น้องซุ่มไหลมองคนกลับหมดละ เดี๋ยวไปแย่เสียงคนเดียวแล้วบ่เด้ หาบ้านแห่กันเอามา เดี๋ยวเสียงพาไปบ้านพูนหมองเสียง บ้านอ้อยไว้พุ่น นี่เสียงที่ใส่ ไปครับ บ้านตอน ค่ำๆพี่น้อง ปล่อยไว้วันตอนค่ำๆพี่น้องตรงเนี้ย ไป ตรงนี้เลยครับ นี่พี่น้อง นี่ ใบแซงเอาเนาะนี่ละเอา มานั่งเขาก็มาวันเอา ไปเลยครับ กับยังกับทางเก่าแล้วพี่น้อง โอ้ฟ้าคือมืดแท้เนาะพี่น้อง ฝนที่บ่ไหลยังเสียงอีกบ่มื้อนี้ มาสุดกวันกัน ฝนไหล ถ่ายคลิปก็บ่ใส่บ่ได้เลย เลยบ่ได้คลิปให้พี่น้องเบิ่งเลย อันนี้เป็นแม่น้ำโขงเด้อพี่น้อง ฟังทางพุ่นเป็นฟัง พี่น้องสปปลาวเพิ่น มาพี่น้อง บ่ต้องหว่านกุ้งเถอะ หว่านปลาน้อยก่อน รอบแรก บาทแรกหว่านปลาน้อยกันเด้อพี่น้อง นี่ละยังเสียงอ้อยไว้แถวนี้แหละ ลองเบิ่งมันจะมีบ่ที่ได้ตัวบ่พี่น้อง ลองดูจะได้ตัวไหมเอ่ย ดูบ่เนาะพี่น้องเอ้ยเกือบกับไปเพราะเกือบมัน เกือบก็ไม่อยากไปน้ำเจ้าของ มีอยู่พี่น้อง มีอยู่นี่ มีอยู่ครับ พี่น้องเอ้ยมีอยู่หักบ่หลายตัวปานใด <laughs> นี่พี่น้อง ปลาไอ้นั่น ปลาบักมั่งเพิ่นว่า สี่ตัวแล้ว ห้าตัว <laughs> หกตัวเจ็ดตัวแปดตัวเก้าตัวแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> นี่พี่น้อง ตัวซ้ำนี่แหละนี่ พี่น้องเห็นบ่ ป่าบักมังเพิ่นว่าบ้านยังเสียงเอื้อน ทางอื่นที่เอื้อนหยังเขาซอยบ่ เสียงที่บวานแต่อันนี่เด้อพี่น้อง วันวันหะไปโลด เสียงว่า เสียงสีวานหะไปโลดพี่น้องเอ้ย วันไปหลายๆที่เอา เนาะพี่น้อง นี่เสียงที่ย่างไปวันทั้งหมด ตรงนี้เราก็จะหวานนะครับ หวานมันโลดนี่ตรงนี้ก็ดี ป่านนี้บ่มีเด้อพี่น้องเลย <laughs> ป่านซ้ำใกล้ๆกันบ่มีพี่น้อง มีอยู่สองสามตัว มีสองสามตัวพี่น้อง ปลาบ่ถึก ปลาบ่เข้าบ่มีปลาบ่พี่น้อง เนี่ย แถบๆนี้นะ ที่เสียงใส่ไว้เสียเดียว มองนี้พี่น้อง ข้างหน้านี่ ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าพี่น้อง ข้างหน้านี่แหละหนึ่งที่เลย เนี่ยตรงเนี้ย เริ่มสีคำแล้วพี่น้อง วันนี้แหละ นี่เลยเอานี่เลย เลยพี่น้อง เย้ย เงินขี้ตมพี่น้องเลย <laughs> เฮ้ย แม่นดอกนี่ ปลาวพี่น้อง ต้องต่ำ เนี่ยอยู่ บุ้มเนี่ยตัว ปลาหยาพี่น้อง มีปลากันนะ เฮ้ย ไม่มีปลาเลย ไม่มีปลาเลยพี่น้อง ปลาอึดขนาด โอ้ยบ่ได้พี่น้องบ่ถึกบ่ถึก ถืออยู่สามสี่ตัว แถบนี้บ่มีปลา โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีเสียง โอ้ย มีเสียงไล่กัน ไล่มันออกกันทุ่งออกกันพี่น้อง ปลานี่ทุ่งทุ่งมันก็ออกดอก นี่แต่ปลาน้อยพี่น้อง ปลาขัดปลาพุ่งเดียวนะ พี่น้อง โอ้ยพี่น้อง นี่แต่ปลาน้อยเอาคือเก่าละ ตัวเดี๋ยวบ่เอาก็โยนลงน้ำตัวไหนไม่เอาก็โยนลงน้ำไป คืนหนองไปเนาะพี่น้องเนาะ คืนไม่นั่นพี่น้องมีบ่นี่ นี่ปลาเครื่องเดียวเลยพี่น้อง พี่น้องเคยเห็นบ่นี่ นี่ แต่ว่าตาสองตาอยู่พี่น้องคือกันกับปลาทะเลแหละพี่น้อง ต้องท้องมันอันนี้ ท้องมันเป็นแบบนี้ ปั่นนี่เสียงอื่นปะปะแตบ อุ้ยนี่เสียงสิปล่อยเด้อพี่น้องนี่เสียงเบา ไปแล้วปุ่นกรึบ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 ไปเลย พี่น้องเลย นี่แหละพี่น้องบายมันรถ <laughs> นี่เสียงมาละ บายรถได้เงี้ยเสียง โอ้ย มันแหกก็แตกพี่น้องเลย เห็นตัวอยู่พี่น้อง ตัวอยู่นี่ น้องเห็นปะ นี่พอได้พอมีตัวอยู่พี่น้อง อันนี้ปลาปาก ปลาตะเพียนพี่น้อง ตะเพียน ตะเพียนตะเพียน โอ้น้ำซะพี่น้องตัวน้อย ตัวนี้มันน้อยโอ้ยได้สิบกว่าตัวพี่น้องเลย มีปลาขาวสร้อยติดมาตัวนึง นี่ น้องเห็นบ่ ปลาขาวสร้อยตัวเนี้ย นอกนั้นก็เป็นปลาตะเพียน ปลาปากมังพี่น้อง ปลามักมังเพิ่นว่า ไปปลานี่พี่น้องเลย ง่ายทีไปพูดละ ไปทั้ง วานกุ้งของพุ่นละบาทนี่ วานกุ้งตัว บ้านละแถวนี้โอ้ยอีเหลือกกินพี่น้องเอ้ย เพราะมันกัดตุบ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 มันเสียงว่ามันเอียง นี่แน่ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะอีหนู เป็นไงมั่ง นอกไหมมึงอะ ไปพี่น้องไปพุ่นบ้านนี้ ง่ายมองกับมองเฮาน้ำพุ่นละ นี่เสียงลืมข้าวว่าน้ำมันบ่ได้ น้ำมันบ่แดง ปกติกุ้งมันเข่ายามน้ำแดงพี่น้อง ช่วงนี้น้ำมันใสแล้ว บางสีหามือหลังหันแมนอยู่พี่น้อง มันพอได้อยู่ กุ้งนะ แต่ว่ามามื้อนี้น้ำมันใสพี่น้องไปจังไดก็ได้มาแล้วปลาก็เอาพี่น้องเอ้ย มันจะเอาแต่กุ้งมั้ง โอ้โหพี่น้องเอ้ย ดอกนี้ ดอกนี้ใครอุ้ย น้องน้องน้องอุ้ย เฮ้ย นี่นี่นี่อีก เฮ้ย น้องเอ้ย ยังสะเลยดอกนี้ ดอกนี้ใครเนี่ยพี่น้อง ลายเติบลายเติบ ลายเติบหนึ่ง เฮ้ยยากน้ำแต่อันเดียวเนี่ยพี่น้องเอ้ย เสียงไล่ป่าลงก่อน ไล่ป่าลงไปข้างล่างก่อนพี่น้อง โอ้ มันหัวเสียบพี่น้องเอ้ย ปลามันเสียบพอดี เลยออกยาก นี่เป็นปลากระเทินแหกระเทิน ขั้นสองกระสองใครเนี่ย นี่เสียง <laughs> พี่น้องเอ้ยปลาสนัก ปลาสนักปากอ้านี่ มันมาติด ต่างพี่น้อง พี่น้องเห็นปะ โอ้ดอกนี่ ใครเนี่ยพี่น้อง นี่ พี่น้องเห็นปะ บาทนี้ใครเนี่ยอยู่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย มาใจก่อนพี่น้อง ใจก่อนใจก่อน โอ้ย บาทนี่ติด นอกแห่พี่เด้อพี่น้องคุณนะ <laughs> พี่น้องเบิ่งข้างล่าง พี่น้อง ทุ่งกันพี่น้องทุ่งกัน ทุ่ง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  โอ้มันติดหลังมันพี่น้อง ติดหลังน้ำมัน โอ้ย เอาบาทนี่ <laughs> โอ้ย ตายตาย <laughs> พี่น้องเอ้ย เก็บก่อนเก็บก่อน เก็บก่อน โอ้ เต้นเว้ย เต้น โอ้ยป่าสนากนี่จะไม่ไหลพี่น้องเอ้ย สนากปากอ้านี่ มันละ แกะมันละขาดครึ่งเลยพี่น้องคำมันเข่าแห่ละ มันตัวบางๆนึง ป่าสนากเพิ่นว่าบ้านนี่เสียงเอิ้น บ้านพี่น้องเอิ้นไปยังบอกเด้อ <laughs> บ้านยายเสียงเอิ้นป่าสนาก ปากมันคือมีดสนากไม่ไง ตัด เอ้นั่นไหมพี่น้องตัดกันคุ้นไหม ตัดสีเสียบ <laughs> คือมีดคือมีดสนากไม่ไง ตัดสีเสียบเขี่ยวมากันไหม คือกันนั่นแหละ พี่น้อง น้องเห็นบ่นี่ ป่าสนากเพิ่นว่า <laughs> แต่บ้านพี่น้องเอื้นป่าหยัง ตัวใหญ่มันก็ใครอยู่ดอกพี่น้อง โอ้ย พี่น้องเอ้ย มันนี่จะป่าน้อยไป มันแห่ที่เขาว่าแล้วเนาะ ยามันเถอะ ค่อยบืดกิน <laughs> ค่อยบืดดูดกินพี่น้องเอ้ย แห่ที่นี่แหละฮะ น้ำมือเว้นกับบ่ว่างเลยพี่น้อง น้ำมือเว้นไปขายชานมนี่นี่เสียง น้ำเมื่อคืนเลาะคำๆทีละจะค่อยได้มา หากินก็ได้ พาพี่น้องมาหากินแบบนี้แหละ ปลา อย่างก็ ปลาลังน้ำอันนี้ เพิ่นว่า บ้านนี้เชียงเอื้อนปลาลังน้ำเพิ่นว่า ท่านเข้าไปในด่างในอย่างแล้วโอ้พี่น้องเอ้ย ออกกระบอกออกบาทนี่ เอาไปจังไดเนาะบาทนี่เนาะ ไปจังไดเนาะบาทนี้เนาะพี่น้อง มันอยู่ทางใดล่ะ มันคือบ่ออกเลยพี่น้อง ห้ย เอาไว้นี่เป็นหยังล่ะพี่น้อง เอาไว้นี่ นะถ้ามันบ่ออกว่าที่เอาไว้นี่ละวานไม่ได้นี่ เหลืออีกห้าหกอันเลยพี่น้อง อีกห้าหกย่อม วันอีกห้าหกย่อมก็ได้เมื่อละ โอ้ พี่น้องเลย มันระบอยากออกเว้ย จังไดวะ มันเสียง แห่ปีนบ่เนี่ยพี่น้อง เมียนแท้ๆ สร้างหัวมันไป เปลี่ยนแห่ก่อนพี่น้อง โอ้แต่มองเขาปล่อยไว้ละมองบ่อยก็บวันหัวมาหามละ มัน ดึกแล้ว มีเสียงที่วันพี่น้อง อยู่พี่น้อง หลายตัวอยู่ แต่ว่าหักบ่บ่หลายไปเลยบ่บ่หลายเท่ากันวันทะเยอะ ไป พี่น้องเอ้ย บ่หลายปานใดบ่หลายปานใด เดี๋ยวนี้บ่หลายพี่น้อง เดี๋ยวก็พอได้อยู่ นี่พี่น้องตัวปลา ตัวปลาปลาปัง นี่พี่น้อง ปลาบักมัง ปลาบักมังท่านเพิ่นว่าบ้านในเสียงเอื้อน ปลาขาวนี่แหละพี่น้อง อันนี้ลูกปลาอยู่นี่ นี่ลูกปลาบอก ลูกปลาบอก เห็นว่าบัดนี้ โอ้มี ตัวน้อยๆพี่น้อง แต่ก็บ่เป็นหยังเอาคือเก่า เอาคือเก่าโอ้ แห่เผาเลิกพี่น้องเอ้ย แห่มีเสียงสั่งแห่มาเผาเลิกขนาด เขาเลี้ยวบ่มีออกได้ยินเสียงสลัดยังบ่อยากออกอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> สรุป ได้ซ้ำนี้แหละพี่น้อง ปลา ปลาปาก นี่ปลาตะเพียนครับแล้วก็ปลาขาว ปลาบางๆครับพี่น้อง ปลาขาวปลานี่แหละ ปลาน้ำโขงครับ ปลาน้ำโขงได้ซ้ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย ไปโดนเติบ <laughs> หลายชั่วโมงอยู่ โอ้กุ้งบ่เข้าพี่น้องมันน้ำใส ปลา ไอ้ น้ำใสบ่มีกุ้งพี่น้อง มันต้องน้ำขุ่น น้ำขึ้นยามใดพวกนั้นพี่น้องสิพาพี่น้องไปไหม มื้อนี้สรุปว่าได้ซ้ำนี้แหละครับพี่น้อง พอหลายไปได้ดอกได้หมอน้อยนึง <laughs> พอนั่นพี่น้อง พอเลี้ยวแรงเลี้ยวไง ครับพี่น้องพี่น้องชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์ให้เฮียเซียงเด้อพี่น้อง เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้เฮียเซียง ได้เห็นคลิปใหม่ ได้หา แนวมาหาอยู่หากินให้ พาพี่น้องไปหาอยู่หากิน พี่น้อง ว่างเว้นจาก เวียกงานหลัก แล้วก็ลงหนองลงน้ำโขงไปซะแล้วพี่น้อง พอได้ อยากได้กินพอบ่ได้ซื้อเพิ่น ยังไงพี่น้องก็อย่าลืม ติดตามให้เด้อพี่น้อง แล้วก็ที่แน่ๆพี่น้องอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนพี่น้องจะได้ชมคลิปใหม่จากทางช่องของเฮียเซียงเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้จากลากันแล้วครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ